และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วล่ะครับ คุณเชอรี่จะเลือกหนุ่มคนไหนไปดินเนอร์สุดหรูกับเธอ จะเป็นคุณตะกร้อ คุณเอิร์ธหรือคุณนัทและหนุ่มคนนั้นจะเป็นคนโสดหรือไม่ เราไปพบคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
เธอคนไหนโสด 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 ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มีน้ำตาและจะให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุดนิ่งได้แต่บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงฝันต่อดีไหมหรือว่าจะโยนมันทิ้งเหลียวมองข้างกายยังไม่มีใครที่รักจริง ไม่รู้ว่าฟ้านั้นคิดอะไรไม่ส่งใครมาให้ที เฝ้าแล้วรอเป็นปีก็ยังไม่มีสักคน หรือว่ามันเป็นที่โชคชะตาที่ทำให้ฉันต้องทนแต่อ้างว้างคนเดียวต้องเหงาต้องเปลี่ยวอย่างนี้ได้ไงถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารัก ยังเชื่อว่าเธอนั้นมีจริง สักคนที่ไม่ทิ้งและไม่ทำร้ายหัวใจ
ใช้หัวใจลูกใช้หัวใจ
คนที่โอบกอดฉันไว้และพร้อมจะเดินไปด้วยกัน ถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารักโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันอย่าให้ฉันได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสด
ใช้ใจเลยใช้ใจเลย ใช้หัวใจเลย
ได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารัก
โอ้โห
อ้าว โอบซะแล้ว
ตัดสินใจเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอบแล้ว
ใช่ค่ะเลือก
มั่นใจในการตัดสินใจนะลูก
มั่นใจค่ะ
ขอเชิญประจำที่เลยครับเชิญเลยครับมาเลยลูกมา เอาล่ะในเมื่อสาวโสดของเราเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หนุ่มๆทั้งสามท่านครับเตรียมตัวเปิดเผยหน้าแท้เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ ในเมื่อเลือกแล้วนะครับเราจะเริ่มเปิดเผยสถานะของหนุ่มๆทีละคนเริ่มต้นจากคนที่คุณไม่เลือกเขาก่อน ผู้ชายคนนี้ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ด้วยความรัก ความหลงไหลของกูรูหนึ่งท่านนั่นก็คือแม่ตั๊กคุณนัททำไมคุณถึงไม่เลือกคุณนัทแม่ตั๊กเขาก็บอกว่าอาจจะพลิกเกมได้เลยนะ
ใช้สายตามองเขาแล้วเหมือนเขามีสายตากลับมาว่า
ครับ
ไม่ต้องเลือกฉันหรอกอย่าเลือกฉันเลย
แม่คิดยังไงแม่คิดยังไง
มันคืออาการเขินอาย เข้าใจไหม
เออ
ไปให้สุดทางเนี้ยไปให้สุดเลย
ใช่ไปสุดแล้วก็ไปหยุดที่นัดนี่ไง
เออเอาเดี๋ยวมาดูกันใครเห็นส่วนไหนไม่รู้นะแต่คิดว่าเขาสถานะไหนฮะ
น่าจะไม่มองหญิง
ชูป้ายขึ้นมาฮะกูรูสามท่านยืนยันความคิดของคุณต่อคุณนัทด้วยการชูป้ายขึ้นมาแม่ตั๊กยืนยันด้วยการชูป้ายมาแม่ตั๊กมั่นใจว่าโสด แม่หันไปมองกูรูอีกสามคน
หัวเราะเดี๋ยวมึงคอยดูนะเสียงแบบปรบมือให้กูเนี่ย
เนี่ย
ลั่นสโต๊ะ
พี่หนุ่ยมีอะไรจะบอกกับแม่ตั๊กไหมฮะ
เดี๋ยวคอยดูก็แล้วกันแม่
<laughs> อ้าวและความคิดเห็นล่าสุดของผู้ชมในสตูดิโอที่มีต่อคุณนัทก็คือ
เป็นไงอะเป็นไงมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะ
แม่ตั๊กมีอะไรจะบอกกับผู้ชมในสตูดิโอไหมฮะ
เท่าที่มองอะเด็กข้างหลังอะนะบอกเลยว่าประสบการณ์ในชีวิตน้อย
ถ้าประสบการณ์ในชีวิตเยอะแล้วเป็นแบบนี้นะไม่เอานะ
ทำไม ไม่จะพูดเลยยังไง ยังไง
มันเห็นเห็นนะแม่
ถ้านัดออกมาโสดนะมึงออกจากวงการไปเลยนะ
อ่า
แล้วถ้านัดออกมาไม่มองหญิงแม่ก็ต้องออกจากวงการเหมือนกัน เอาสิ
เดี๋ยวเรามาฟังผลกันเลยดีกว่าและนี่คือธาตุแท้ของคุณนัทครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอิสระอึดถึกทนครับ อึดถึกเนี่ยผมทำงานตั้งแต่เช้ายนเย็นอุ้ย ไม่รู้จักเหนื่อยครับส่วนทนนานเนี่ยโอ้ผมทำงานได้ยาวนานไม่รู้จักเหนื่อยครับและนี่เลยใช่ไหมของผมครับ
ยังไม่รับครับ
โอ้ไม่ได้งานเลย
สวัสดีครับผมนพพรเร็วช้าหนักเบาทำทันทีครับผม
สวัสดีครับ
นี่
อ่า เร็วเนี่ยผมทำงานเร็วมากช้านี่ผมพิจารณาอย่างช้าๆหนักนี่ผมเป็นคนหนักแน่นส่วนเบานี่สมองผมเบามากเลยครับ
เป็นคนหนักแน่นใช่ไหม
ว้า
เอ้ยเปิดรับผมเปิดรับครับเปิดรับ
ครับ เป็นคนหนักแน่นนะครับ
ใช่ครับ
มับเอา ไม่ได้
ไม่ยังไม่รับครับ
ไม่ผ่านนะ
สวัสดีค่ะดิฉันชยาดาตัวเล็กน่ารักผมยาวเลยบ่าสรุปสวยค่ะ
อืม
น่ารักนะครับ ผมยาว
ฮะ โอ้ย
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่ะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีค่ะ เออหนูไม่ได้มาสมัครเองค่ะ หนูมาสมัครให้คนนี้ค่ะ
โอ้ย
ลองดูโปรไฟล์ก่อนนะคะ เป็นไงคะ
โอ้ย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 
พี่ครับ
อย่าลืมไปให้เพื่อนเรานะคะ
ยังไงฮะ ยังไงฮะ
ช็อกแน่ เอาไหมคะ
ยังไงฮะ
เร็ว
ประกัน
เออ
ประกัน
ต้นเลย
ไปด้วยกันมา
เอาใครก็ได้มาแทนกูเทปสองเนี่ย พี่นัทเล่นกูแล้วพี่นัทเล่นกูแล้ว ไหนบอกว่าใช่ไง แม่ดูไม่ผิดไง
จับมาก่อน
ไม่
ไป
จับมาก่อน
ไม่จะบอกว่าอย่าแค่ขึ้นรถตู้ให้ออกจากวงการไปด้วย ไปไหนนะ
ชีวิตวิปลาสไปแล้วฮะ หยุดก่อน มีมี มีอะไรจะบอกกับลูกชายสุดที่รักไหมฮะ
ผมรักแม่นะครับ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณนุ้ยไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ มาแล้วฮะ รบกวนช่วยเซ็นเอกสารออกจากวงการด้วยฮะ
โอเคค่ะ
อ่ะก็เรียกได้ว่าถมถุยกันสาแก่ใจแล้วนะฮะเรามาพูดคุยกับเขากันดีกว่านะครับตอนนี้ยังโสดอยู่ไหมฮะ
โสดครับ
อยากมีแฟนไหม
อยากมีครับ
อ้าวผมเชื่อว่าเดี๋ยวออกจากรายการของเราไปเนี่ยจะต้องมีความรักดีๆมาหาคุณอย่างแน่นอนนะฮะมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ดูรายการแล้วเขาอาจจะชื่นชอบเราอยู่ไหมฮะ
ชอบได้นะครับ ดูแลดูแล take care นะครับ
ทำกับข้าวเก่งฮะ
ทำข้าวเก่งครับเอาใจใส่
อ้าวใครสนใจผู้ชายคนนี้ฮะเข้าไปที่ Facebook รู้ไหมใครโสดเปิดวาร์ปไปเลยขอบคุณครับ เอามาที่ชายหนุ่มท่านต่อมาดีกว่าครับชายหนุ่มคนนี้นะฮะกูรูกลัวเหลือเกินเพราะว่าเขาดูท่าทางจะลื่นไหลพอสมควรเลยทำไมคุณถึงไม่เลือกคุณเอิร์ธครับ
ก็ตอนแรกก็มีหวั่นไหวอยู่ค่ะว่าเอ้ยลังเลว่าจะยังไงดี
เขาก็แบบ
ใช่เพราะว่าเขาเขามีความแบบพราวมากตาเขาจะแบบประกายเหมือนกันวิบวับใช่แต่ว่าพอมองแล้วสุดท้ายแล้วรู้สึกว่าเขามีความอยากเอาชนะเราเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราขอเลือกคนที่อ่อนโยนดีกว่าใช่
present ออกมาด้วยแบบ แวววาววิบวับเลยนะ อ่า คิดว่าเขาสถานะไหนครับ
คิดว่าโสดค่ะ
ชูป้ายขึ้นมาฮะแต่ใจผมไม่อยากให้เขาโสดเลยรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะถ้าเขาไม่โสดขึ้นมาแล้วก็ค่ำคืนนี้คุณเจอหนุ่มโสดไปเลยอ่ะ
อย่างนั้นดีกว่า
อ่า มารวมแช่งไปเลยนะฮะขอให้ออกมาไม่โสดนะฮะมาลุ้นกันเลยครับและนี่คือธาตุแท้ของคุณเอิร์ธครับ
อันนี้คือหนัง อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ย อยากกินถั่วเนี่ย
ไง
เยี่ยม
โคตรคิวจริงปะจริงปะจริงปะ
อุ้ยพิซซ่าพิซซ่า เอ้าโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ขาขาขาแหม อะเป็นไงเนี่ยโดนอะไรมา
โอ้โห
ไม่ได้หนาว
ดูแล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 
อุ้ยอุ้ยติดคอติดคอติดคอ
ขอบใจมากขอบใจมาก
เดี๋ยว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 มานี่เลยมานี่เลยมานี่ก่อน
ขยันเลยจริงๆเจ็บก็เจ็บ
ดูแลดีขนาดเนี้ยรู้ไหมว่ามีคนอยากให้ดูแล
ใครอ่ะ ขอผมดูแลได้ไหมครับ
ยังไงอะ ยังไงอะ
ยังไง
ถ้าไม่โสดจบเลยนะ ในที่สุดก็ปรากฏตัวมาแล้วคุณเอิร์ธเป็นหนุ่มโสด โสดมานานหรือยังครับ
หนึ่งปีแล้วครับ
หนึ่งปี ผมได้ยินว่าการมารายการของครั้งนี้คุณมาเพื่อเซอร์ไพรส์คุณย่าคุณ
ใช่ครับคุณย่าผมเป็นแฟนคลับรายการนี้ครับเขาดูทุกอาทิตย์เลยเขาบอกว่าอยากให้ผมมามากแล้วแบบ ผมก็มาเพื่อเขาเลยวันนี้
โอ้
แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้หลานสะใภ้กลับไป
โอ้ เอาเนี่ย ไหนๆมาแล้วมีอะไรอยากจะบอกคุณย่าไหมครับ
มาให้แล้วนะครับ ก็มาเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะเลยก็อยากให้รอติดตามครับ
อ่าขอบคุณคุณย่าที่เป็นแฟนรายการของเราเนี่ยฮะขอบคุณด้วยฮะ เห็นบอกคุณเองก็ดูรายการเราจากคุณย่าเหมือนกัน
ใช่ครับผม ดูตอนตอนหนึ่งที่พี่เกลือพูดว่าความรักคือการแชร์ผมว่าความรักคือการแชร์จริงๆคือ คือเราต้องแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้กันและกันครับ
อ๋อ โอ้ผมหวังว่าวันหนึ่งคุณจะมีคนที่มาร่วมแชร์ทั้งความทุกข์ความสุขด้วยเช่นกันนะฮะแต่เชื่อว่าออกจากรายการเราไปแน่นอนเดี๋ยวจะมีความรักดีๆรออยู่แน่นอนเพราะว่าคงจะมีใครหลายคนที่เขาสนใจในตัวเรามีอะไรจะจะบอกกับสาวๆเหล่านั้นไหมครับ
ก็โสดนะครับ
สรุปทำกับข้าวได้นะ
ได้ครับ
รูปหล่อทรงแบดแต่ว่าเป็น Family Man นะใครสนใจเข้าไปที่ Facebook รู้ไหมใครโสดครับเปิดวาร์ปหนุ่มโสดไปเลยขอบคุณครับ เอาละมาถึงคิวของชายหนุ่มที่คุณตัดสินใจเลือกเขาแล้วนะฮะชายหนุ่มคนนี้ทั้งเพื่อนทั้งคุณแม่ก็เชียร์อยู่กูรูสามท่านก็เชียร์เขาด้วยอะไรทำให้คุณตัดสินใจเลือกคุณตะกร้อครับ
จริงๆจากรอบแรกๆเลยค่ะที่เราไม่ได้มองเขาเลย แล้วพอมารอบบททดสอบ รอบ ตอบคำถามแฮชแท็กเราก็เริ่มรู้สึกว่าเขากำลังพยายามพยายามอยากคุยกับเราอยากจะสื่อสารถึงเราอะไรบางอย่างแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเขาเขาอยากรู้จักเรามากขึ้นเราก็เลย เลือกเขาค่ะ
อ้าวหวังว่าวันนี้คุณจะได้รับความรักดีจากรายการของเราขอให้โชคดีนะครับชูป้ายขึ้นมาเลยฮะกูรูทั้งสี่ท่านครับยืนยันความคิดของคุณต่อคุณตะกร้อในการชูป้ายขึ้นมานะฮะโสดโสดเอาแม่โอ้โห
ยังแบบนิดนึงนะยังมีหน้ามาคิดต่างอีกเหรอ
ถ้าตะกร้อออกมามีเจ้าของหัวเราะด้วยนะ
แล้วถ้าตะกร้อโสดล่ะ
ออกจากวงการอีกรอบ มาเอาใจช่วยสาวโสดของเราในค่ำคืนนี้ขอให้เธอได้รับความรักดีๆในรายการของเรานะครับและนี่คือท่าแท้ของคุณตะกร้อครับ
เป็นยังไงบ้างครับเรียบร้อยดีไหมฮะ
ถ้าคนไหนโสด